สวัสดีค่ะ วันนี้กลุ่มของพวกเราจะมานำเสนอ รายงานวิจัยเรื่องการพัฒนาความสามารถในการแก้ปัญหาทางคณิตศาสตร์ โดยใช้กระบวนการแก้ปัญหาของโพยาเรื่องการบวกลบเศษส่วนสำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ ค่ะ เรามาดูที่มาและความสำคัญนะคะ ความสามารถในการแก้ปัญหาเป็นจุดประสงค์หลักของการเรียนรู้วิชาคณิตศาสตร์ และการแก้ปัญหาเป็นทักษะกระบวนการที่เป็นหัวใจของการเรียนการสอนคณิตศาสตร์ ครูในฐานะที่มีบทบาทสำคัญในการจัดประสบการณ์ และสร้างบรรยากาศในการเรียนรู้ เห็นว่าการส่งเสริมให้ผู้เรียนเกิดทักษะทางคณิตศาสตร์ มีความจำเป็นในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน ที่ฝึกให้นักเรียนคิดอย่างเป็นระบบเป็นลำดับขั้นตอน ซึ่งการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนโดยใช้กระบวนการแก้ปัญหาของโพยาจะประกอบด้วย สี่ ขั้นตอน คือขั้นที่ หนึ่ง ขั้นทำความเข้าใจปัญหา ขั้นที่ สอง ขั้นวางแผนแก้ปัญหา ขั้นที่ สาม ขั้นดำเนินการตามแผน และขั้นที่ สี่ ขั้นตรวจสอบผล ซึ่งการแก้ปัญหาของโพยานะคะ เป็นวิธีการหนึ่งที่สามารถฝึกให้นักเรียนสามารถแก้ปัญหาทางคณิตศาสตร์อย่างเป็นลำดับขั้นตอน ทำให้นักเรียนมีความรู้ความเข้าใจ ขั้นตอนและวิธีการแก้ปัญหาได้ดียิ่งขึ้น ดังนั้นผู้วิจัยจึงมีความสนใจที่จะพัฒนาความสามารถในการแก้ปัญหา โดยใช้กระบวนการแก้ปัญหาของโพยาค่ะ วัตถุประสงค์ของการวิจัยนะคะ หนึ่ง เพื่อพัฒนาความสามารถในการแก้ปัญหาทางคณิตศาสตร์ โดยใช้กระบวนการแก้ปัญหาของโพยาเรื่องการบวกลบเศษส่วนของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ ผ่านเกณฑ์ร้อยละเจ็ดสิบ สอง เพื่อพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ โดยใช้กระบวนการแก้ปัญหาของโพยา สาม เพื่อศึกษาความพึงพอใจของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ ที่มีต่อการจัดการเรียนรู้โดยใช้กระบวนการแก้ปัญหาของโพยาเรื่องการบวกลบเศษส่วน ประชากรและกลุ่มตัวอย่าง ประชากรคือ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ โรงเรียนบ้านยาวีห้วยโป่ง ตำบลวังชมพู อำเภอเมือง จังหวัดเพชรบูรณ์ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กลุ่มตัวอย่างได้แก่ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ โรงเรียนบ้านยาวีห้วยโป่ง ตำบลวังชมพู อำเภอเมือง จังหวัดเพชรบูรณ์ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จำนวน สามสิบสาม คน ได้มาจากการสุ่มอย่างง่ายโดยใช้ห้องเรียนเป็นหน่วยสุ่มด้วยวิธีการจับฉลากค่ะ ตัวแปรที่ศึกษานะคะ ตัวแปรต้นได้แก่การจัดการเรียนรู้โดยใช้กระบวนการแก้ปัญหาของโพยา ตัวแปรตามได้แก่ หนึ่ง ความสามารถในการแก้ปัญหาทางคณิตศาสตร์ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ เรื่องการบวกลบเศษส่วน สอง ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน เรื่องการบวกลบเศษส่วนของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ สาม ความพึงพอใจของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ ที่มีต่อการจัดการเรียนการสอนโดยใช้กระบวนการแก้ปัญหาของโพยาค่ะ ประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับนะคะ หนึ่ง นักเรียนนำความรู้ความสามารถในการแก้ปัญหาที่ได้รับไปใช้ในชีวิตจริง สอง เป็นแนวทางในการจัดการเรียนการสอน โดยการนำกระบวนการเรียนรู้ของโพยาไปใช้ในการสอนวิชาคณิตศาสตร์ได้ดียิ่งขึ้นค่ะ
ค่ะ มาที่เอกสารที่เกี่ยวข้องนะคะ หนึ่ง หลักสูตรแกนกลาง การศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ฉบับปรับปรุง พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ กลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ สอง กระบวนการแก้ปัญหาของโพยา สาม ความสามารถในการแก้ปัญหาทางคณิตศาสตร์ สี่ ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน ห้า ความพึงพอใจ หก งานวิจัยที่เกี่ยวข้อง ต่อมานะคะ เครื่องมือที่ใช้ในการวิจัย เครื่องมือที่ใช้ในการทดลอง คือแผนการจัดการเรียนรู้โดยใช้กระบวนการแก้ปัญหาของโพยาของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ เรื่อง การบวกลบเศษส่วน เครื่องมือที่ใช้ในการเก็บรวบรวมนะคะ หนึ่ง แบบทดสอบผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนเรื่องการบวกลบเศษส่วน สอง แบบวัดทักษะการแก้ปัญหาทางคณิตศาสตร์ หน่วยการเรียนรู้ที่สาม เรื่องการบวกลบเศษส่วน สาม แบบประเมินความพึงพอใจที่มีต่อการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนเรื่องการบวกลบเศษส่วน โดยใช้กระบวนการแก้ปัญหาของโพยา สถิติที่ใช้ในการวิเคราะห์ข้อมูลนะคะ คือร้อยละ ค่าเฉลี่ย และส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานค่ะ
ค่ะ เรามาดูผลการวิเคราะห์ข้อมูลนะคะ เราจะดูจากตารางฝั่งซ้ายค่ะ ตารางที่หนึ่งนะคะ แสดงคะแนนความสามารถในการแก้ปัญหาทางคณิตศาสตร์ค่ะ โดยเรานะคะจะใช้กลุ่มตัวอย่างเป็นจำนวน สามสิบสาม คนค่ะ คะแนนเต็ม สามสิบ นะคะ มาดูผลการวิเคราะห์คะแนนความสามารถในการแก้ปัญหาทางคณิตศาสตร์ค่ะ ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สี่นะคะ หลังการใช้กระบวนการแก้ปัญหาของโพยาค่ะ กลุ่มเป้าหมายนะคะ มีนักเรียนที่ผ่านเกณฑ์ร้อยละเจ็ดสิบค่ะ จำนวน ยี่สิบเจ็ด คน คิดเป็นร้อยละ แปดสิบเอ็ดจุดแปดหนึ่ง นะคะ ของนักเรียนกลุ่มเป้าหมาย โดยนักเรียนที่ไม่ผ่านเกณฑ์ร้อยละเจ็ดสิบ จำนวน หก คนค่ะ คิดเป็นร้อยละ สิบแปดจุดหนึ่งแปด ของนักเรียนกลุ่มเป้าหมายค่ะ ค่ะ เรามาดูตารางที่สองนะคะ จากผลการศึกษาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนวิชาคณิตศาสตร์ค่ะ เรื่องการบวกลบเศษส่วนจำนวนของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สี่เนี่ย โดยใช้กระบวนการแก้ปัญหาของโพยานะคะ เราจะได้ว่านักเรียนที่อยู่ในระดับการประเมินขั้นต่ำนะคะ กว่าเกณฑ์มีจำนวน สอง คนค่ะ นักเรียนที่อยู่ในระดับการประเมินผ่านเกณฑ์ขั้นต่ำนะคะจำนวน สอง คน ส่วนนักเรียนที่อยู่ในระดับประเมินน่าพอใจค่ะจำนวน สอง คน นักเรียนที่อยู่ในระดับประเมินค่อนข้างดีจำนวน สอง คน นักเรียนที่อยู่ในระดับประเมินดีนะคะจำนวน เจ็ด คนค่ะ และสุดท้ายค่ะ นักเรียนที่อยู่ในระดับประเมินดีเยี่ยมนะคะจำนวน สิบแปด คน โดยเรานะคะจะมีการคิดค่าคะแนนเฉลี่ยค่ะ สิบสองจุดสามสาม จากคะแนนเต็ม สามสิบ คะแนนนะคะ และส่วนเบี่ยงเบนของเราก็คือเท่ากับ สองจุดเก้า ค่ะ
ต่อไปนะคะ ความพึงพอใจของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ ที่มีต่อการแก้ปัญหาโดยใช้กระบวนการแก้ปัญหาของโพยาเรื่องการบวกลบเศษส่วนโดยใช้กระบวนการแก้ปัญหาของโพยาจากตารางที่ สาม นะคะ แสดงผลความพึงพอใจของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ ที่มีต่อการจัดการเรียนรู้โดยใช้กระบวนการแก้ปัญหาของโพยาจำนวน สามสิบสาม คน โดยภาพรวมอยู่ในระดับมากที่สุด ค่าเฉลี่ยทั้งหมด สี่จุดหกสอง ส่วนเบี่ยงเบนทั้งหมด ศูนย์จุดหกเก้า ค่ะ
สรุปผลนะคะก็คือ หนึ่ง ประสิทธิภาพของการจัดการเรียนรู้โดยใช้กระบวนการแก้ปัญหาของโพยาเรื่องการบวกลบเศษส่วนของนักเรียนชั้นป สี่ นะคะ ผ่านเกณฑ์ร้อยละ แปดสิบเอ็ดจุดแปดหนึ่ง ซึ่งมีค่าสูงกว่าเกณฑ์ร้อยละ เจ็ดสิบ ที่กำหนดไว้ สอง ความสามารถในการแก้โจทย์ปัญหาคณิตศาสตร์ของนักเรียนชั้นป สี่ นะคะ ที่เรียนโดยใช้กระบวนการแก้ปัญหาของโพยาเรื่องการบวกและการลบเศษส่วน ซึ่งมีผลออกมาว่าในหลังเรียนนะคะ ก็จะสูงกว่าก่อนเรียนอย่างมีนัยสำคัญทางสถิติที่ระดับ จุดศูนย์ห้า นะคะ สาม ผลการประเมินความพึงพอใจ พบว่าหลังจากที่นักเรียนเข้ารับการจัดการเรียนรู้โดยใช้กระบวนการแก้ปัญหาของโพยาเพื่อพัฒนาความสามารถในการแก้ปัญหา เราพบว่านักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ หรือนักเรียนชั้นป สี่ นะคะ โรงเรียนบ้านยาวีห้วยโป่ง มีความพึงพอใจโดยมีค่าเฉลี่ยของความพึงพอใจในครั้งนี้นะคะ อยู่ที่ สี่จุดหกสอง หรืออยู่ในระดับมากค่ะ ต่อไปเราก็จะมาอภิปรายผลนะคะ จากการวิเคราะห์มีนักเรียนผ่านเกณฑ์ร้อยละเจ็ดสิบ จำนวน ยี่สิบเจ็ด คน ซึ่งคิดเป็นร้อยละ แปดสิบเอ็ดจุดแปดหนึ่ง มีค่าสูงกว่าเกณฑ์ที่กำหนดไว้ และมีนักเรียนที่มีความสามารถในการแก้โจทย์ปัญหาทางคณิตศาสตร์ของนักเรียนชั้นป สี่ นะคะ ก่อนและหลังเรียนจะแตกต่างกันอย่างมีนัยสำคัญทางสถิติที่ระดับ จุดศูนย์ห้า โดยความสามารถในการแก้โจทย์ปัญหาคณิตศาสตร์หลังเรียนสูงกว่าก่อนเรียน แสดงว่าการจัดการเรียนรู้ตามแนวคิดของโพยาสามารถทำให้นักเรียนมีความสามารถในการแก้โจทย์ปัญหาทางคณิตศาสตร์สูงขึ้น ซึ่งอาจเป็นเพราะวิธีสอนตามขั้นตอนของโพยาทำให้นักเรียนได้ฝึกคิด วิเคราะห์ คิดแก้ปัญหาอย่างเป็นระบบ มีขั้นตอนที่ชัดเจน ทำให้ง่ายต่อการทำความเข้าใจ สามารถมองเห็นความสัมพันธ์ของสิ่งที่โจทย์กำหนดให้ กับสิ่งที่โจทย์ต้องการทราบ และสามารถนำความรู้หลักการ การคิดคำนวณต่างๆ มาประยุกต์ใช้ในการแก้ปัญหาได้ดีขึ้น ทำให้นักเรียนสามารถแก้โจทย์ปัญหาคณิตศาสตร์ได้ง่ายขึ้น และมีความเข้าใจมากขึ้น และสุดท้ายนะคะ ก็ทำให้นักเรียนเกิดทักษะการคิด จึงส่งผลให้ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนและทักษะทางความสามารถในการแก้ปัญหาสูงขึ้นไปด้วย ซึ่งผลในครั้งนี้นะคะ ก็จะไปสอดคล้องกับงานวิจัยของพัชรินทิตยา วรางคณาสำอาง และสิริกรกัลยาณีค่ะ
ต่อไปนะคะ ข้อเสนอแนะ หนึ่ง ข้อเสนอแนะจากการวิจัยครั้งนี้ คือ หนึ่ง ครูที่สอนวิชาคณิตศาสตร์โดยใช้กระบวนการแก้ปัญหาของโพยาควรศึกษาขั้นตอนให้ละเอียด ทำความเข้าใจในการดำเนินจัดการเรียนรู้แต่ละขั้นตอน และควรมีการวางแผนเตรียมพร้อม รวมถึงการผลิตสื่อสำหรับให้นักเรียนร่วมกิจกรรมที่หลากหลาย ตั้งคำถามที่กระตุ้นให้นักเรียนคิด เพื่อให้เกิดแนวคิดในการแก้ปัญหาที่เกิดขึ้นเวลาที่ใช้ในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ สอง ในส่วนของขั้นปฏิบัติกิจกรรม ควรเพิ่มแบบฝึกหัดระดับง่ายสำหรับนักเรียนที่อ่อน เพราะจะทำให้นักเรียนมีกำลังใจในการเรียน การทำแบบฝึกหัด และอยากมีส่วนร่วมในกิจกรรมกลุ่มมากขึ้น สอง ข้อเสนอแนะจากการวิจัยครั้งถัดไป คือ หนึ่ง ควรสนับสนุนให้หาวิธีการจัดการเรียนรู้รูปแบบต่างๆ ร่วมกับการใช้กระบวนการแก้ปัญหาของโพยาเพื่อหาวิธีการสอนที่ดีที่สุดที่สามารถพัฒนาการเรียนรู้เรื่องการแก้ปัญหาพร้อมทักษะอื่นๆที่ต้องการ สอง ควรมีการพัฒนาแผนการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ร่วมกับการใช้กระบวนการแก้ปัญหาของโพยาในหน่วยการเรียนรู้กลุ่มสาระการเรียนรู้อื่นในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สี่และระดับอื่นๆ สาม งานวิจัยในครั้งนี้เป็นแนวทางในการทำวิจัยครั้งต่อไป หรือพัฒนางานวิจัยเดิมในเนื้อหาอื่นๆและระดับชั้นอื่นๆที่มีปัญหาในการจัดการเรียนรู้ กลุ่มของพวกเราก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ